สวัสดีค่ะพบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่อง ทองพันชั่งกำจัดมะเร็ง ไอเป็นเลือด ผมร่วงโรคนิ่วให้หายไปจากชีวิต และเป็นยาอายุวัฒนะ ข้อมูลจากทองพันชั่ง บทความเผยแพร่ความรู้สู่ประชาชน สำนักงานข้อมูลสมุนไพร คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ทองพันชั่งก็มีถิ่นกำเนิดในประเทศแถบเอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณแถบศูนย์สูตรนะคะ ส่วนในประเทศไทยก็มีการนำมาใช้เป็นยาสมุนไพร และนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ ไม้มงคล ตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ ต้นทองพันชั่งก็จะมีลักษณะเป็นไม้พุ่มเตี้ยขนาดเล็ก มีความสูงประมาณ 1-1.5 เมตรนะคะ ใบก็จะเป็นใบเดี่ยวลักษณะรูปไข่ ดอกก็เป็นดอกช่อขนาดเล็กก็จะมีสีขาวนะคะ ออกตรงซอกมุมใบ ขยายพันธุ์ได้ด้วยการเพาะเมล็ด และนำกิ่งมาปักชำนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของทองพันชั่ง ทองพันชั่งจะช่วยกำจัดโรคดังต่อไปนี้นะคะ 1. รักษาโรคมะเร็ง 2. แก้ไอเป็นเลือด อาเจียนเป็นเลือด 3. รักษาอาการผมร่วง ปวดฝีแก้อักเสบนะคะ 4. รักษาโรคนิ่ว 5. เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ 6. รักษากาเกื้อนผื่นคัน 7. แก้พยาธิผิวหนัง 8. เป็นยาขับปัสสาวะยาระบาย 9. แก้น้ำเหลืองเสียนะคะ 10. รักษาอาการไส้เลื่อนนะคะ ทองพันชั่งรักษามะเร็ง ช่วยยับยั้งมะเร็ง เช่น มะเร็งในกระเพาะ มะเร็งในคอ มะเร็งในปาก มะเร็งในปอด ก็เพราะว่าต้นทองพันชั่งมีสารสำคัญก็คือสารเนปโทคิวโนนเอสเทอร์นะคะ ซึ่งเป็นสารประกอบที่มีการออกฤทธิ์ในการช่วยยับยั้งมะเร็งเยื่อบุช่องปาก มะเร็งมดลูก ก็มีรายงานมาว่าในประเทศไต้หวันใช้ทองพันชั่งเป็นยาพื้นบ้าน ในการบำบัดรักษาโรคเบาหวาน โรคผิวหนัง และโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ข้อแนะนำและข้อควรระวังก็มีดังนี้นะคะ การเก็บมาใช้ควรเก็บใบและรากจากต้นที่สมบูรณ์ แข็งแรงได้รับปุ๋ยแสงแดดและน้ำเพียงพอนะคะกาวก็คือไม่มีจุดเหลือง มีสีเขียวสดเป็นมันนะคะ และควรเลือกเก็บจากต้นที่มีอายุเกิน 1 ปี หรือออกดอกแล้วนะคะ และสำหรับผู้ที่เป็นโรคหัวใจ โรคหืด โรคโลหิตจาง และโรคมะเร็งในเลือด โรคความดันโลหิตต่ำ ก็ไม่ควรรับประทานสมุนไพรทองพันชั่งนะคะ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์ เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าที่บ้านท่านได้ปลูกต้นทองพันชั่งไว้บ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ